เอาละแกปที่แกป กราบสวัสดียามเช้าครับ นอนแค่กี่ชั่วโมงเอง <laughs> โอเควันนี้มาอยู่กับ พี่คริสลอสกายลีครับมาอยู่เกม Left 4 Dead เนี่ย มาอยู่ part ที่2เนี่ยเนี่ยยังมาอยู่กับไมโครเวฟ <laughs> โอเคไปลุย เติมกระสุนยังแบบ เอา first aid let's go ใช่ไหมโซอี้ อ๋อเจ๊ เนี่ย ยังไม่ได้นอนเลย อันนี้ นอนก็นอนน้อย นอนน้อย นี่ ง่วงนอนเหรอลุงง่วงนอนเหรอ กูเนี่ยง่วงนอนเนี่ยยังไม่ได้นอนเนี่ย <coughs> เจ๊ พอละ ในห้องนี้ มืดตื้อ ยิงขาก็ร่วง ไป <coughs> คุณดู ขึ้นด้านบนกันนะครับเนี่ยเราอยู่ดาดฟ้าเนี่ยโอเค นี่เป็นตึกที่สูงที่สุดเลยโอ้โหซอมบี้เยอะเลยพี่ นี่คือตรงฮอนะครับโอ้โหเป็นโรงพยาบาลนั้นเนี่ยดูจากตา สัญลักษณ์แล้วนะครับ ไปโซอี้ โซอี้คือนางคือสวยมากๆเลย เนี่ยเสียดายสวยไปเท่าแฟนผมเลยครับ นอนอะไรป่วย ทำไมขึ้นมาใครบอกให้ขึ้นมาดาดฟ้า เจ๊ตกเจ๊ซอมบี้ ไอ้เชี่ย โอ้ยตกมาในฝูงซอมบี้ ของฮิวไม่มี สวยแล้วครับสวยแล้วไง นั่งกุมขมับอะไร ไม่ต้องกุมขมับ เอ้ย ขึ้นดิพี่ โอเคโอเคมีที่ฮิวอยู่เลย โอเค โอเค ฟานที่ไทยยาแก้ปวดแบบยาพาราโอเคฮิวก่อนไม่เราไม่ต้องฮิวก็ได้เพราะมียาแก้ปวดอยู่ แก้ปวดนี้ใช้ได้นานนะครับโอเคติดต่อสื่อสาร เปิด ติดต่อเมื่อกี้ติดต่ออะไรติดต่อพวกค่ายทหารหรือเปล่า ทรานซิสเตอร์เหรอครับ translate <laughs> ไม่ใช่ครับ โหดูศพ นี่เป็นทหารนะครับดูจากลายพรางเลยทหารก็ยังไม่รอดเด็กคิดดูดิโอ้โห โอเคเติมกระสุน มายังพี่ ฟานทิศลายเต็มแขน เนี่ยมีการปาดเหงื่ออีกหล่อเลยนี่ ทำไมตอนไหนมันจะมาพี่ มาเถอะ ซอมบี้ตูดนะครับ มันมาแล้ว เชี่ย ดูเสียงนั่นสิเฮ้ยฟาซิสมันมาเร็ว ด้านหลังดิ โน อ๋อเดี๋ยว Boomer มาจากไหนเนี่ยเอ้ย Boomer อยู่ข้างใน เชี่ยมาแล้ว มาเป็นฝูงเลย มาเป็นฝูง ดูเยอะ เชี่ยเยอะเยอะจัดเยอะจัด เยอะจัดเยอะจัดเยอะจัด อุ้ย อยู่มุมไว้ดีสุดเนี่ย โอเค รู้สองนี้ยิงอย่างไกลอ่ะ หมดยังหมดยังหมดยัง Hunter ไม่ต้องขึ้นมา เยอะเยอะจัดโซอี้มานี่โซอี้ เยอะจัดเฮ้ยเดี๋ยว ลุงเบล smoke เหรอมึง smoke อ้า เอ้ย หมดยังหมดยังหมดยังอุ้ยเต็มเลยเต็มเลย หมดยังหมดยังหมดยัง นี่ขึ้นมาทำไมขึ้นมาทำไม ตึกสันตึกสันตึกสัน อุ้ยอุ้ยดึงฮักดึงฮัก ตายตายตาย หิวเลือดก่อนหิวเลือดก่อน โอเคโอเค ขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบน โอ้โหพี่ โอ้โห เออเชี่ยตก เชี่ย เป็นเชี่ยอะไรฮะเป็นเชี่ยอะไร เฮ้ย หมดยังหมดยังหมดยัง แม่งมาเยอะเลยครับคุณดูแบบ เชี่ย เชี่ยทำไมมันเยอะอย่างตีวะพี่ หมดยังนี่ โอ้ยแม่งเยอะ ซอมบี้ตูดหมดยัง ดูว่าทหารตอนไหนจะมารับเนี่ยใช่หรือเปล่าเนี่ย ติดต่อทหารไปเมื่อกี้เนี่ย ไหน Smoker อยู่ไหน Smoker สวย โซอี้ nice shot โอ้ยมันมาแล้ว ตุย โง่ แล้วเพื่อนลงไปทำตรงนั้นน่ะเฮ้ยขึ้นมาสิ โอเคได้ยินเสียงคอปเตอร์ จอดไหนจอดไหนจอดไหน ขึ้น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  โอเคขึ้นได้แล้วไปโอ้ย โง่ โดดตกตึกไปมึงอะ ดูแม่งนั้นโดดดิ โอเคครับ พี่เดือฮักกูได้แต่ยืนรอ เอางอน ล้มลงเฉย เป็นตึกพยาบาลเนี่ยตึกโรงพยาบาล โอเคใครมารับฟะ ผู้รอดชีวิตออกมาได้แล้ว No Melly อ่านถูกป่าวะ โอเคครับ chapter นี้ตอนแรกที่ผมบอกว่ามันบันทึกไม่ได้ก็จริงครับแต่มันให้เล่นเป็นบทบทบทนะครับซึ่งผมก็เล่น มาแล้วกี่บทวะประมาณ5บทนะครับของNo Merly หรือเปล่าอ่านถูกหรือเปล่า โอเค part หน้าจะเป็นอะไรอันนี้น่าจะเป็น part 2นะครับส่วน part หน้า part 3ค่อยมาเล่นกันนะครับไว้เจอกันครับ see you again tomorrow ครับจุ๊บ บ๊ายบายจ้า